อุ้ยสวยงามมาก ลูกอุตส่าห์ปู่จ้าลูกอุตส่าห์ดันด้นมาเนอะปู่สวยงามมาก สวยงามมาก อันนี้ก็มา ถ้ามามาไม่ถึงวันงาน แต่ก็ภูมิใจว่าได้มา เยี่ยมสวยงามมากเลยค่ะ สวยงาม รูปหัวใจ ถ่ายดอก ดูสิสวนดอกไม้สวยสวยศาลา สถานที่สวยงามมาก อันนี้รถตู้ลุง Vivi มาลงเครื่องวันที่สิบเก้าที่สิบเอ็ดฝนตกก็เลยไม่ได้มาร่วมงาน แต่ปีหน้าอาจจะมาถึงนะคะ ก็เลยได้มาวันนี้อุ้ยไปถ่ายศาลาศาลาคุณยูโรนั่นน่ะศาลาเพื่อนแม่เขาส่งมา สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลย สวยงาม ไปถ่ายเอารูปสวยงามมากเลยไปถ่ายรูปหัวใจก่อน ตื่นเต้น ลูกชายยืนอยู่ตรงหัวใจสิ ลูกชายมากับลูกชายกับมีหัวใจดูหัวใจ สวยงามมาก สวยสวยสวยงามมากเลยค่ะ สวยงามจริงๆ